อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทาง Go to the Moon นะครับก็ลุยกับผมเหมือนเดิมนะครับเอบัญชานะครับก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามกันด้วยและใครที่ดูทาง Telegram แล้วจอไม่ขึ้นนะครับแนะนำให้ไปดูทาง Discord นะครับเข้า Discord ไปแล้วนะครับชื่อกลุ่ม Go to the Moon เข้าไปแล้วไปแจ้งติดยศกันก่อนนะครับห้องแจ้งติดยศ วี ไอ พี นะใครที่ได้ยศแล้วนะครับจะได้ยศอย่างถาวรนะไม่ต้องแจ้งวันต่อวันแล้วนะครับเข้าไปแล้วได้ยศครั้งเดียวและอยู่ได้ยาวๆดูได้ยาวๆเลย อ่าวันนี้เราจะลุยกันค่ายเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับ มาสวัสดีเพื่อนทาง Telegram และ Discord YouTube กันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอหาห้องก่อนนะหาห้องก่อน หาห้องก่อนนะจ๊บ มาผมจะพาปั้นทุนห้าสิบกันก่อนแล้วกันนะครับทุนห้าสิบก่อนแล้วกัน อ่ะรอหนึ่งไม้นะครับเพื่อนๆรอหนึ่งไม้ รอไม้หนึ่งรอไม้หนึ่ง อ่ะถ้าเราจะเล่นตามหลักไม้นี้เราต้องเล่นน้ำเงินนะครับดันสองตัดสองต่อมาดูกันที่ว่ามันจะมาหรือเปล่าโอ้โหเชี่ยตัดไปแดงเฉย ถ้าตัดมาแดงแบบนี้นะเพื่อนๆ ตัดแดงแบบนี้ มาแรกไม้แรกจัดแดงไปเลยแล้วกันไป มา ไปแดงเลยแล้วกัน ไม้แรกไปแดงนะไปแดงนะไปแดงนะเพื่อนๆนะ มาผมจะออินไปเลยแล้วกัน ขออนุญาตออินไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ใครเข้ามาใหม่แล้วจอไม่ขึ้นนะครับทาง Telegram ไปดูทาง Discord นะครับ ดี ซี นะครับไปแจ้งติดยศห้องแจ้งติดยศ วี ไอ พี อยู่ได้ยาวๆนะครับได้ยศครั้งเดียวอยู่ได้ยาวๆแล้วก็กองมา อุ้ยสวย
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
บวกไปบวกไป
พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟัง
ไม้นี้มันตัดมาขึ้นแดงแล้วนะครับไม้นี้ขออนุญาตออินไปที่แดงกันต่อไม้นี้จัดแดงต่อไปเลยเพื่อนๆและใครที่เข้ามาใหม่นะครับเรามีกิจกรรมแจกกันเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพัน บาท สิบ รางวัลทาง Go to the Moon Telegram นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็รอลุ้นรับกันได้เลยสิ้นเดือนนี้ใครที่มีโอกาสจะลุ้นรับรางวัลได้บ้างนะครับเพียงแค่เล่นค่ายม่วงสาย พี เอ นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วนะครับ เราแจกกันมาแล้วสามเดือนนะสิบรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน นะครับแจกหนักจัดเต็มต้องที่ Go to the Moon กองมา สวย บวกไปบวกไปบวกไป แล้วไม้นี้ ไม้นี้ไม้นี้ ดันมังกรต่อเลยไปห้องนี้นะครับมังกรมาสูงสุดอยู่ที่เจ็ดไม้นะ ไม้นี้ออินไปที่แดงกันต่อครับจัดต่อเลยครับ ตอกสดๆนะตอกสดๆจัดแดงไปเพื่อนๆไม้นี้ออินไปเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แต่แล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้ก็เดินเงินเอานะครับแต่ผมรับความเสี่ยงได้นะผมออินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนี่ไงเป็นไดล่ะเป็นไดล่ะปอกแอปอกแอ สวยสวยสวยบวกไปครับบวกไปไหมนี่บวกไปนะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะมังกรมันมาสูงสุดเจ็ดไม้นะเราดันกันต่อทะลุกราฟไปเลย ไม้นี้ขออนุญาต all in เหมือนเดิม ไปแดง banker all in เหมือนเดิมครับมา จัดแดง all in ไปเลย ชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับไม้นี้ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันชนขอบก็รอก่อนก็ได้แต่ไม้นี้ผมขอไหลตาม pattern เดิมนะครับมังกรมันทะลุกราฟมาแล้วนะไม้นี้จัดหนักจัดเต็มไปที่แดง banker แล้วก็โอ้ย สวยจัดสวยจัด เชี่ย ไม้นี้ไงดี เสียวมันตัดว่ะแต่มันมาสูงสุดแค่เจ็ดไม้นะ ช่างช่างแม่ง all in ไปเลย all in ไปเลย เทไปเลยเพื่อนๆเทไปเลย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 มา all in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  ไม่มั่นใจให้รอนะครับไม่ชอบสวนได้หรืออยากจะตามก็ตามเบาๆก็ได้นะครับใครที่ไม่มั่นใจนะ เดินเบาๆไปก่อนได้ ไม้นี้ ไม้นี้ อู้เฮียหน้าเก้าอย่านะ เอาเลยเว้ยสัตว์แม่งน่าจะเลาะไม่รอดเอ้า เฮียมันบอด อู้ยนึกว่าจะไม่รอดละ ดีนะมันจั่วบอด เชดโดอันตรายว่ะ เสียวเว้ย จากทุนห้าสิบนะ all in ทุกไม้ตัวนี้ขึ้นมาพันสี่แล้วนะเพื่อนๆ ขึ้นมาพันสี่ร้อยแล้ว ไม้นี้รอก่อนไม้นึงรอก่อนรอก่อนรอก่อนดูก่อนมันจะไหลไหมถ้ามันไหลเราค่อยตามต่ออีกสักไม้นึงแต่เสียวอ่ะแต่อยาก all in นะเพราะว่านะครับไพ่ทึบกับไพ่ ไม่ขีดอ่ะมันชนขอบแล้วนะผมกลัวมันตัด แต่ไม้นี้รอไม้นึงครับรอไม้นึงมาลุ้นกันว่าจะไหลกันต่อไหมถ้าไหลต่อไม้ต่อไปอัด all in เต็มเครื่องไปที่แดงเลยถ้าแดงยังมาอยู่นะ ถ้าแดงยังมาอยู่นะเชี่ย ไหลดีจัด ไหลดีแบบนี้เพื่อนๆจัดไปครับไหลกันต่อเลย มังกรมาแล้วมังกรมาแล้วมันไหลนะ เอาอย่างนี้ตามจนกว่ามันจะตัดแล้วกันไป ไม้นี้ผมขออนุญาต all in เต็มเครื่องไปเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย มา เบิ้ลกำไรเบิ้ลกำไรถ้าเข้าไม้นี้นะทุนห้าสิบจะบวกมาประมาณเกือบ สามพัน นะ ประมาณ สองพันแปดร้อย ถ้าเข้าไม้นี้นะถ้าเสียเสียห้าสิบมามาวัดกันไปเลย ไม่รวยก็ครวยไปเลย แต่ต้องรวยไม้นี้ เชี่ย โอ้ยแม่งมาตัดไม้นี้ เกินไปคุณนะ โอ้โห ปั้นจากห้าสิบแม่งออินทุกไม้ขึ้นไปได้แค่พันสี่นะมันมาตัดไม้นี้นะ โอ้เสียดายว่ะและอีกอย่างนะเมื่อกี้ไพ่ทึบไอ้ไพ่โป่งมันชนขอบด้วยนะครับมันก็เลยตัดนะ โอ้เสียดายว่ะแม่งเอ้ย โอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปั้นกันใหม่เดี๋ยวปั้นกันใหม่เพื่อนๆเดี๋ยวปั้นกันใหม่นะ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับ